สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม ดีมอดนะครับ เอ้าค้างอ่ะ ทุกคน ทำไมถึงค้างได้วะ นี่ เฮ้ยเกมชอบค้างนะเนี่ย จะปล่อยอะไรบางอย่างออกมา นี่ มาเยอะๆเลย จะได้ค่าเยอะๆนี่ มึงจะเจอปืนดีของกู โอ้ ดูสิ หายว่าไปกับตา หายว่าไปกับตาเลยทุกคน จะปล่อย นี่มากันเราจะมายิงมันกัน นัดเดียวจอดไหม ใช่ไหม แข็งจังวะ อย่ามายิงไอ้นี่ เฮ้ย โอ้มึงต้องโดนไอ้นี่ก่อนใช่ไหม เฮ้ย เป็นไปได้ไงทุกคน มันโดนแบบนี้แล้วไม่เป็นไรอ่ะ แล้วลองยิงอีกทีสิ ไม่มีคนตายแล้ววะ โอ้ดูตามันสิ ตาอันโหดเหี้ยมจะยิงตามันนี่ ย่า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  โอ้ โจ กูยังกะโกนเลยไหมมึงอ่ะ ไม่เป็นไรเลย ไม่กูอยากเอาไอดีว่ะมาเยอะเลย เอาอย่างเงี้ยกู ให้มันหน่อย ให้มันหน่อยค่อย หัดให้มันรู้สบ้างว่าแผลเป็นแผล โอ้ยยิงหนึ่งได้ถึงสองเลย มากันมา ยิงมันยิง อ้าวกูเพิ่งรู้แน่เนี่ย เห็บยักษ์เหรอ อะไรวะ อยู่ดีๆ กูอยู่ดีๆของกู ดันมาตายเสียเลย นี่ อะไร ทุกคน โอ้ my god นี่คือคนที่กระเด็นนะทุกคน โอ้ ไม่นะช่วยเราด้วย อะไรอะ แสงอะไร เราจะมาทำแบบไอ้นี่ดู ลองไปทำดูครับทุกคน โอ้ยนี่แม่งกระเด็น จึ๊บ จะจับตึงหัวมัน มา ไม่ได้ นี่คือคนที่กระเด็น นี่เลย เข้าเลยเข้าเลย จะมาปล่อยอะไรกัน ตัวนี้มันได้ระเบิดลงไป แม่งแดง แจ๋เลย แม่งแดงแจ๋เลย อะไรวะ ตัวใหญ่ชิบหาย ไม่นะมันตัวใหญ่ชิบหายเลย จะย้ายที่มันนี่ให้มาอยู่ตรงนี้ มามึงลงน้ำไป ลงน้ำไปเถอะมึงอ่ะ เห็นเป็นแต่สัตว์ประหลาดอยู่ในน้ำซะ ค่อยดี อยู่อย่างนี้ก็ได้ดูดูดูอยู่แบบสัตว์ประหลาดของแท้กูตกไปอยู่กับมันเลยเนี่ย กูเดินไม่ได้แล้ว นี่คือกระโดดที่ทำให้กูเดินไม่ได้ กูเดินไม่ได้ กูดีแล้ว บันได ต้องสู้ไปต่อไป กับบันไดโง่ๆอันนี้เนี่ยนะ ทีนี้จะระเบิดตายเบิดแล้วจะระเบิดตายไปแล้วก็ ไม่นะ เราจะมาจัดต่อนะครับทุกคน มันจะตายไปหมดแล้วทุกคนกระเด็นออกมา เฮ้ยผม ทำอะไรให้ดูดีกว่า ไม่นะ ทำให้จริงๆ ไม่นะ ทำอะไรให้ดูดึงดึงดึง ดึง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  ว้า มาทับกูได้ไงเนี่ย นี่ไงแม่งกระเด็นไปอย่างสูงเลย คุณหมอก็กระเด็นด้วยคุณหมอ เห็นนะไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่อะไรเลย เอาละครับแล้ววันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยไม่ พลาดการแจ้งเตือน